คือเราต้องดูนิดนึงนะครับว่าไอ้ book บางจากเนี่ยมันไม่ clean เหมือน book ตัวอื่น เพราะว่ามันมีperpetual bond อยู่ ถ้ารักชอบจริงๆ ก็ยังถือว่าเล่นได้นะครับยัง เพียงแต่ว่า upside เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเยอะมาก
ไปต่อกันที่อีกปั๊มหนึ่งครับ ตอนแรกผมจะข้ามไปมีแต่คนทวงกันระงมเลยฮะ นะครับคุณ <laughs> ท่านนี้บอกว่าลืมไปหรือเปล่าครับ BCP ลืมไปหรือเปล่า คุณพินิจบอกด้วยครับ BCP คือไม่ถามไม่ได้นะ เพราะว่าคุณปุ๊เนี่ยเด็กเก่าบางจากด้วย <laughs> เดี๋ยวมีเคือง นะครับ คุณปุ๊บอกว่าปีนี้มีลุ้นว้าวสำหรับบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือว่า BCP ยังจะว้าวอยู่ไหม หรือว่ายังว้าวอยู่แต่ว่าราคามันก็ขึ้นมาเยอะ ยังไงครับกับหุ้นของ BCP บางจากครับ
ก็ถือว่าว้าวนะครับ ก็ 4,000 ล้านนะครับ quarter 1 4,000 4,300 4,400 นะครับ ก็ถือว่าเป็น ระดับที่ค่อนข้างสูง นะครับ ราคาหุ้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเทรดอยู่ในระดับสักประมาณ 1 เท่า price per book นะครับคือเราต้องดูนิดนึงนะครับว่าไอ้ book บางจากเนี่ยมันไม่ clean เหมือน book ตัวอื่น เพราะว่ามันมีperpetual bond อยู่ จริงๆ เราต้องเอาตรงนี้ออกนะครับ
ครับ
พอเอาออกเนี่ยตอนนี้มันเทรด1เท่า book แล้ว มันก็ค่อนข้างสูงกว่าคนอื่น นะครับ ที่ยังเทรดอยู่ประมาณแบบ let's say ว่าอย่างไทยออยล์เงี้ย 0.7 0.8 เท่า price per book เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้ารักชอบจริงๆ ก็ยังถือว่าเล่นได้นะครับยัง เพียงแต่ว่า upside เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเยอะมากนะครับเราให้ target price ไว้ที่ 36 บาท นะครับ
ครับ
เทรนเนี่ยก็เทรนเดียวกันนะครับกับไทยออยล์นะครับไตรมาส 2 อาจจะมี hedging loss แต่ไม่เยอะเท่าไทยออยล์นะครับ เพราะ position น้อยกว่านะครับ
ครับ
แล้วไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ก็ตกตัวเบาครับ
ครับแนะนำซื้อบางจาก BCP นะครับเป้าพื้นฐานปลายปี 36 บาท ปันผลเน้นได้ไหมหวังได้แค่ไหนสำหรับบางจากครับคุณปุ๊ครับ
ก็คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ 5% เหมือนกันครับ
โอ้โหนะฮะลุ้น Dividend Yield 5% สำหรับบางจากเป้าพื้นฐานปลายปี 36 บาท และช่วงนี้เรามีโปรด้วยนะ 1 เดือน 5 ก็คือสมัคร 1 หลักสูตรบวกหนังสือลงทุน 1 เล่ม และส่วนลดเพิ่ม 5% แต่ถ้าสมัคร 2 หลักสูตรบวกหนังสือลงทุน 1 เล่มเลือกเอาได้เลย รับสิทธิ์เข้าสู่ Facebook กลุ่มปิดด้วย และยังได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 10% ด้วยนะ สนใจเชิญครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ